ครับหลังจากที่เรานะครับได้ทำการสร้างข้อสอบนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราสร้างข้อสอบเสร็จแล้วเราต้องการเพียงเท่านี้ทีนี้มาดูเรื่องของการ เมนูด้านบนนะครับที่เราจะต้องไปทำการตั้งค่านะครับตัวแรกก็คือการตอบกลับนะการตอบกลับก็คือดูนะครับว่ามีการตอบกลับของผู้เรียนเท่าไหร่ในการส่งข้อสอบในกรณีที่เรามีการเปิดข้อสอบนะเปิดไว้นะแล้วก็มีลิงก์ที่ส่งให้กับผู้เรียนนะครับที่สำคัญก็คือตรงนี้ครับนะครับถ้าเกิดว่าลิงก์นี้ยังเปิดอยู่นะครับเขาจะสามารถเข้ามาทำแบบทดสอบเมื่อไหร่ก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีการกำหนดการส่งนะครับในกรณีนี้ครับถ้าเกิดว่ามีการสอบเสร็จแล้วแล้วเรา สอบในชั้นเรียนนะครับก็คลิกตรงนี้เลยครับ ปิดนะไม่มีการสอบข้อสอบชุดนี้อีกก็ปิดตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการก็เลือกเปิดนะแต่ถ้าสอบเสร็จแล้วให้เลือกปิดไว้นะครับส่วนที่2ครับคือการตั้งค่ามาดูกันนะครับในกรณีที่เป็นการตั้งค่าสิ่งที่เราเห็นก็คือการตั้งค่าในรูปแบบของข้อสอบนะครับก็จะติ๊กตรงนี้นะแต่ถ้าเป็นเรื่องของแบบสอบถามที่ไม่ต้องการมีคะแนนนะครับเขาจะถูกปิดไว้ส่วนต่อไปนะครับการมองเห็นของรูปแบบของการให้คะแนนสำหรับผู้เรียนหลังจากที่สอบเสร็จแล้วนะเขาสามารถที่จะเห็นคะแนนทันทีหรือให้ผู้สอนทำการตรวจก่อนนะครับแล้วค่อยส่งคะแนนกลับส่วนต่อไปนะครับในการสอบนะครับก็จะมีโหมดหนึ่งนะครับเป็นระบบของการควบคุมการสอบในกรณีที่เราตั้งค่าส่วนนี้นะตอนนี้ยังไม่พูดถึงนะครับผู้เข้าสอบนะครับจะไม่สามารถเปิดแอปพลิเคชันเปิดเว็บใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับในส่วนนี้นะถ้าเรามีการตั้งค่าขึ้นมาส่วนต่อไปนะครับก็คือการมองเห็นการตั้งค่ามองเห็นของผู้เข้าสอบนะครับก็คือหลังจากสอบเสร็จแล้วเขาจะเห็นเรื่องของอะไรครับคำตอบที่ผิดคำตอบที่ถูกนะครับเขาจะเห็นส่วนนี้นะครับโดยปกติแล้วเราจะปิดไว้นะครับหลังจากส่งคำตอบไปเขาก็จะเห็นว่าข้อไหนผิดข้อไหนถูกก็จะเป็น guideline ให้เขานะครับในการบอกเพื่อนต่อไปนะครับเราก็จะให้เห็นเฉพาะส่วนนี้นะครับก็คือค่าของคะแนนการตั้งค่าในค่าเริ่มต้นสำหรับคำถามนะครับก็เริ่มต้นที่0ถูกต้องแล้วนะครับมาดูเรื่องของการตอบกลับครับการตอบกลับตรงนี้นะครับในกรณีที่เราต้องการเก็บรวบรวม อีเมลนะครับในการเข้าสอบของแต่ละครั้งเราก็สามารถเลือกได้ตรงนี้ทุกครั้งนะเราต้องการที่จะยืนยันเราต้องการที่จะเช็คก็สามารถที่จะเลือกได้นะฮะตรงนี้นะครับตามความต้องการนะครับส่วนต่อไปนะครับเราอนุญาตให้แก้ไขคำตอบหรือไม่โดยปกติแล้วก็ต้องติ๊กที่ไม่นะครับทีนี้ส่วนนี้น่าสนใจเป็นการ กำหนดนะครับการลงชื่อเข้าใช้ ส่วนแรกครับ ลงชื่อในรูปแบบของข้อจำกัดตรงนี้ก็คือเป็นโดเมนของสถาบันของวิทยาลัยมหาวิทยาลัยแล้วแต่ตรงนี้แต่ถ้าเราปิดไว้นะครับก็เป็นอีเมลปกติเข้ามาใช้ได้เลยนะส่วนที่2ครับจำกัดให้ตอบได้เพียงครั้งเดียว ในกรณีที่เราจะทำการส่งข้อสอบไปแล้วให้กับผู้เรียนนะครับ เราติ๊กตรงนี้ได้ ความหมายคือเขาจะสามารถล็อกอินอีเมลที่เป็นโดเมนของสถาบันเขานะครับ แล้วก็ทำข้อสอบครับได้เพียง 1 ครั้งไม่สามารถล็อกอินมาเพื่อตอบคำถามได้อีก ทีนี้ปัญหาคือถ้าในกรณีที่ผู้สอนนะครับยังต้องการ test เรื่องของการสอบอยู่นะครับอย่าเพิ่งติ๊กตรงนี้นะครับนะจนกว่าที่เราจะแน่ใจนะครับแล้วก็ส่งไปให้นักศึกษาก่อนนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับถ้าเราเลือกตั้งค่าตรงนี้ไว้ครับเราเองก็ถือเป็นผู้สอบ1คนนะครับเวลาที่เข้าไป test นะครับเราจะไม่สามารถ test ข้อสอบได้อีกนะครับในกรณีที่เป็นผู้สอนนะครับตรงนี้ยกเลิกไปก่อนนะครับทีนี้เรื่องราวของการนำเสนอก็จะเป็นแถบของความคืบหน้านะครับสมมุติว่าข้อสอบมี5ข้อทำไปแล้วกี่ข้อก็จะแสดงความคืบหน้าเป็นแถบขึ้นมาให้นะเป็นตัวเลขขึ้นมาให้เห็นตัวที่2นะตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสลับคำถามครับสลับคำถามที่เราใช้ถามโดยส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ในลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็เอาไปลองใช้ดูนะครับในส่วนของการยืนยันหลังจากที่มีการส่งแล้วนะครับเราสามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับหรือเข้าไปแก้ไขครับนะคลิกที่แก้ไข นะครับเขาบอกว่าเราได้บันทึกข้อมูลแล้วก็ตอบว่า อวยพรให้ด้วยนะครับขอให้คุณโชคดีนะคุณได้ทำการสอบเรียบร้อยแล้วเราได้ทำการบันทึกข้อมูลแล้วนะขอให้คุณโชคดีนะเรียกก็บันทึกเห็นไหมครับข้อความก็จะแสดงขึ้นมานี่ก็เป็นการตั้งค่านะครับในส่วนของรูปแบบการทำงานทีนี้เรามาดูว่าเราจะดูการทำงานของแบบสอบถามนี้อย่างไรนะครับคลิกที่ตรงนี้เลยนะครับรูปดวงตา อันนี้ก็คือส่วนของการตอบคำถามเห็นไหมครับนี่คือส่วนที่1ถ้าเราตอบแบบสอบถามส่วนที่1เสร็จ ตอบกรอกข้อมูลแบบที่1เสร็จให้คลิกที่ถัดไปนะครับให้คลิกที่ถัดไปก็จะไปเจอตัวส่วนที่2ก็คือส่วนของข้อสอบนะครับในที่นี้ปิดไปก่อนนะครับเรียบร้อยนะครับในกรณีนี้เราสามารถที่จะปิดได้เลยนะครับแต่เราต้องการที่จะส่งแบบทดสอบนี้เข้าไปในกลุ่มเราก็สามารถทำได้นะครับคลิกที่ ส่งแล้วลองดูครับว่าเราสามารถส่งแบบสอบถามหรือข้อสอบแบบนี้ได้อย่างไรนะครับก็ยังเห็นช้อยนี้อยู่นะครับการรวบรวมนะครับในการส่งอันนี้เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะครับอยู่ที่แนวทางของผู้สอนส่วนที่2ครับเราจะส่งแบบทดสอบนี้แบบไหนครับไปทางอีเมลอันนี้ก็ต้องรวบรวมอีเมลไว้อย่างที่3ครับส่งไปทางลิงก์อันนี้คือส่งไปทางลิงก์นะครับแล้วก็ลักษณะของลิงก์เห็นไหมครับมีความยาวเราสามารถที่จะตัด URL ให้สั้นลงนะคลิกตรงนี้ครับแล้วทำการคัดลอกลิงก์ครับ นะครับแล้วก็ส่งไปให้ผู้สอบนะครับได้นะตอนนี้นะครับก็รูปแบบของการทำข้อสอบนะครับออกแบบข้อสอบก็จะมีประมาณนี้นะครับเราสามารถปรับใช้ตามความเหมาะสมนะครับ